แกงขี้เหล็ก ต้นฟันสิงโตนะคะ ใช้ทั้งต้นทั้ง ดอกเลยนะคะ แล้วก็รากติดมานิดนึง แต่รากเขาเนี่ยจะขมมากนะคะ นำไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็ลวกน้ำเดือด ครั้งเดียวก็พอนะ เราว่านะ ลวกสักห้านาที แต่บางคนชอบจืดๆ ก็ลวกสักสองน้ำนะคะ แต่เราว่าขมปะแล่มปะแล่ม ขมนิดๆ กำลังดี เสร็จแล้วก็ รินน้ำออก แล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็น เสร็จแล้วก็มาผัดหมูสามชั้น ใครไม่มีหมูสามชั้น ใครอยากใส่หอยใส่ เนื้อใส่ หนังหมูอะไรก็ ก็ได้นะ เอา เอา เมื่อก่อนเราใส่เบคอนนะคะ เราก็ ผัดแบบนี้แหละ แล้วเราก็ไปกินกับสปาเกตตี้ ไปกินกับไอ้มักกะโรนีอะค่ะ ทำให้ ครอบครัวบ้านสามีกิน เขาก็กินนะ อร่อย ในระหว่างที่ผัดหมูก็หั่นขี้เหล็กปลอมของเราไว้นะคะ นี่ขี้เหล็กปลอมไม่ใช่ขี้เหล็กแท้นะ ใส่พริกแกงนะคะ ไม่มี ตำเองก็ซื้อสำเร็จรูปนี่แหละ ก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ เราขาดไม่ได้เลยคือ ผงคนอร์ บางคนก็จะใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่ อะไรอะ มะขามใช่ไหม มะขามเปียก แต่นี่เราไม่ใส่นะคะ ก็ใส่เกลือใส่ ไอ้เนี่ยปกติไม่ได้ยุ่งยากอะไร จะใส่พริกไทยนิดนึงนะ มัน มันดับกลิ่นคาวหมู ผัดให้น้ำกะทิงวดซะหน่อยนะคะ กินกับข้าวสวยอร่อย กินกับมักกะโรนีอร่อย ไม่เชื่อลอง บ้านเรากินเป็นประจำนะคะ ลูกสาวเราอ่ะชอบ แต่เขาจะบ่นหน่อยว่ามันเผ็ด จะแกงแบบไม่ใส่กะทิใส่น้ำปลาร้าแทน ก็ได้นะคะ คิดว่าอร่อยเหมือนกันแต่ไม่เคยลองทำ
Mm, det ser gott ut. Mm.
Varm.
Det är gott.
Mm. Jättegott.
Mm. Mm. Jättegott mamma. Lite kryddigt är det, men.
Mm. Det är lite kryddigare.
Mm. Jättegott, men varmt.